สัจธรรมว่างมีครั้งที่ สองร้อยสามสิบสี่ เรื่องผลของการจับสิ่งที่รู้กับไม่จับสิ่งที่รู้ ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งจิตญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ องค์เดิมแห่งจิตญาณแน่นอนต้องมีแก่นแท้ที่มีไม่มีว่างไม่ว่าง ถ้าขาดซึ่งมีไม่มีว่างไม่ว่าง ก็ไม่มีองค์เดิม กลายเป็นองค์คน ขอสำนึกคุณองค์เดิมของทุกท่าน ข้าพเจ้าสำนึกผิด โดยอาศัยสภาวะที่ไม่ยึดเอาสิ่งใดๆ ไม่จับสิ่งที่รู้ไม่ยึดธรรมวิถี สภาวะที่ไม่จับสิ่งที่รู้ เรียกว่าสำนึกผิดอย่างแท้จริง รับผิดอย่างแท้จริง สำนึกคุณอย่างแท้จริง การจับสิ่งที่รู้มันเป็นชั้นผิวนอก ไม่จับสิ่งที่รู้คือชั้นอย่างลึก เรียกว่าลักษณะแท้จริงจับสิ่งที่รู้เป็นชั้นผิวนอกของอัตตากับสิ่งที่รู้ ยังมีสภาวะของความโลภโกรธหลง เพราะเขาจับสิ่งที่รู้ ถ้าไม่จับสิ่งที่รู้คือของจริง ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ แต่ถ้าจับก็มีที่ที่หนึ่ง มีที่หมายมั่นมีที่หมายมั่นก็มีผลกรรมตอบสนอง ไม่จับสิ่งที่รู้ก็ไม่มีที่หมายมั่น ไม่มีที่ใดไม่มา ไม่มีที่ใดไม่ไป ไม่มีที่ใดไม่อยู่ ไม่มีที่ใดอยู่ นั่นเรียกว่าทะลุฟ้าทะลวงดิน กระจายทั่วสามโลกทศทิศ อวิชชาที่ไร้จุดเริ่มต้นความโลภโกรธหลงที่ไร้จุดเริ่มต้น ล้วนอยู่ข้างในความว่าง ที่อัตตาตัวฉันจับสิ่งรับรู้ เกิดเป็นสภาวะสำแดงออกมา วันนี้พวกเรารับธรรมะกับพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลก ก็คือ จะทำอย่างไรให้เธอไม่จับสิ่งที่รู้ เรียกว่ามีไม่มีว่างไม่ว่างขอให้พวกเราตั้งใจฟัง ไม่จับสิ่งที่รู้ เรียกว่า ดาบวิเศษ กระบี่ไร้เทียมทาน จับสิ่งที่รู้เรียกว่า มีดฆ่าคน มีดเพชฌฆาต ก็คือ สิ่งที่ฉันรู้มีมีดมากมายไปฆ่าคน ฆ่าอยู่ข้างในความว่าง ไม่ใช่รูปลักษณ์ มันจะปรากฏรูปลักษณ์ตอบสนองกับรูปลักษณ์ ถ้าอัตตาไม่จับสิ่งที่รู้ ก็ไม่มีที่หมาย ก็มีมหาเมตตา มหากรุณา บริบูรณ์ทศทิศ ให้อภัยทั้งปวง ยกโทษให้ทั้งปวง อบอุ้มทั้งปวง เป็นลักษณะแท้จริง เรียกว่าองค์การฟ้าแห่งญาณตน ไม่ใช่องค์การฟ้าที่เป็นจุดประสงค์แห่งธรรมวิถีที่เกิดจากจิตใจ องค์การฟ้า ทำไมพวกเรารับธรรมะยังอยู่ที่รูปลักษณ์ องค์การฟ้าที่เรารับธรรมะมีรูปลักษณ์เรียกว่าจุดประสงค์แห่งธรรมวิถีของจิต เมื่อพวกเราตัดขาดความทุกข์ ความกัดกลุ่ม กลับคืนสู่มีไม่มีว่างไม่ว่าง นั่นเรียกว่าองค์การฟ้าที่เป็นลักษณะแท้จริง นั่นเรียกว่าดาบวิเศษ กุญแจไร้ร่อง ถ้าเธอจับก็จะมีร่อง มีรูปลักษณ์ก็มีร่อง ก็มีรูรั่ว อะไรเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญกุศลไม่รั่วไหล ส่วนพวกเราเป็นคน เพราะมีบุญกุศลรั่วไหล ใช้จิตธรรมดา จิตธรรมดายังอยู่ในการเกิดตาย เขายังมีความโลภโกรธหลง มีธรรมวิถีที่ดี ยังมีธรรมวิถีที่เป็นกุศลและอกุศล ดังนั้นต้องไม่จับธรรมวิถี ไม่จับรูปลักษณ์ ก็เข้าถึงโฉมหน้าแท้จริง ที่เป็นลักษณะแท้จริง เขาไม่มีศัตรู ไม่มีจิตเห็นแก่ตัว ไม่มีจิตที่เอ็นเอียงคลาดเคลื่อน พวกเราจะเข้าถึงไม่จับไม่ยึดสิ่งที่รู้ ต้องฝึกจิต จิตระลึก ท่องบ่อยๆ ฉันไม่จับสิ่งที่รู้ ฉันไม่จับสิ่งที่รู้ ตอนเช้าท่องหนึ่งนาที กลางคืนท่องหนึ่งนาที มันเป็นยาวิเศษ โอสถทิพย์ ถ้าไม่จับสิ่งที่รู้ ในใต้หล้าก็จะไม่มีศัตรู ไม่มีศัตรูสักคน แต่ถ้าจับสิ่งที่รู้ เรียกว่า เป็นศัตรูของใต้หล้า ไม่จับสิ่งที่รู้ เรียกว่า โลกส่วนรวม มันเป็นส่วนรวมแล้ว คนทั่วไปพูดว่าจิตส่วนรวม แต่ถ้าจับสิ่งที่รู้ เรียกว่าอวิชชา จิตเห็นแก่ตัว เขาอยากเอามาเป็นของฉัน ไม่มีของฉันเรียกว่าจิตส่วนรวม ไม่จับสิ่งที่รู้เรียกว่า ใต้หล้าเป็นส่วนรวม ส่วนรวมทั่วหล้า จับสิ่งที่รู้ปั๊บ ก็คือใต้หล้าเป็นส่วนตัว ส่วนตัวทั่วหล้า จับสิ่งที่รู้ก็จะมีอำนาจ มีอำนาจของฉัน กับอำนาจของสิ่งที่รู้ ไม่จับสิ่งที่รู้ อัตตาตัวตนเป็นอัตตาจริง ตัวตนจริง รู้จริง ทำวิถีแยบยล รูปลักษณ์แยบยล แต่ถ้าจับสิ่งที่รู้ เรียกว่า ยึดติดทำวิถี ยึดติดรูปลักษณ์ จะปฏิบัติให้ใต้หล้าเป็นส่วนรวม ไม่ใช่ง่าย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นส่วนรวมทั่วหล้า ส่วนรวมก็ว่าง ว่างก็เป็นส่วนรวม ในส่วนรวมทุกอย่างของเขาล้วนเป็นส่วนรวม ของส่วนตัวก็กลายเป็นส่วนรวม แต่ถ้าเธออยากจับสิ่งที่รู้ ส่วนรวมก็กลายเป็นส่วนตัว ส่วนรวมเป็นส่วนตัวของฉัน นั่นเธอก็เอามีดฆ่าคน เธอใช้ดาบวิเศษในทางที่ไม่ถูกต้อง เธอเอาองค์การฟ้ามาสร้างความกดดันให้คนอื่น ทำให้คนอื่นไม่สบายใจ องค์การฟ้าคือดาบประกาศิต อย่าชักออกมาตามอำเภอใจ พวกเราชอบแสดงตนอยู่เสมอ เป็นมีดเพชฌฆาต พลังของมันทำลายคนได้ ไม่ยึดเอาสิ่งใดๆ ก็คือใจอดีต ใจปัจจุบัน และใจอนาคตอยู่ในความว่าง อัตตาไม่จับสิ่งที่รู้นั่นเอง ต้องฝึกไม่จับสิ่งที่รู้ ถ้าจับสิ่งที่รู้ อัตตาที่เห็นแก่ตัวก็ปรากฏ อัตตาที่เป็นธรรมวิถีก็ปรากฏ ดังนั้นเขาก็จะมีใจสาม ใจอดีต ใจปัจจุบัน และใจอนาคต จับสิ่งที่รู้ก็ปรากฏลักษณ์สี่ เช่น อัตลักษณ์ บุคคลลักษณ์ เวไนยลักษณ์ และชีวลักษณ์ จับสิ่งที่รู้ ขันธ์ห้าก็จะไม่ว่าง ขันธ์ห้าไม่ว่างก็ตามด้วยกิเลสหก อารมณ์เจ็ด มิจฉาแปด มารเก้า และอกุศลกรรมสิบ ตามกันมา อยู่ที่ไหน เปลี่ยนแปลงออกมาจากสิ่งรับรู้ข้างในความว่าง จับเสียงเป็นเสียง จับอำนาจเป็นอำนาจ จับแล้วมีดก็สับทันที จับแล้วย่อมมีความโลภโกรธหลง จับปั๊บใต้ล่าเป็นของส่วนตัว เขาเกิดอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ เกิดมีอำนาจ มีกิเลส ทุกสภาวะล้วนเป็นของฉัน ดูสิ อำนาจใหญ่ขนาดไหน ทำไมข้าพเจ้าจึงเรียกให้พวกเรามีจิตอาสา จิตการกุศล พวกเรามีแต่ภาระหน้าที่ เรียกว่าไม่จับสิ่งที่รู้ งานการกุศล ภาระหน้าที่ ไม่เกี่ยวกับส่วนได้ส่วนเสีย ไม่เกี่ยวผลประโยชน์และความเสียหาย เป็นส่วนรวม องค์การฟ้าเป็นของส่วนรวม ไม่ใช่ของส่วนตัว องค์การฟ้าเป็นภาวะดั้งเดิมที่เกื้อหนุนให้พวกเราบรรลุโฉมหน้าแท้จริง ลักษณะแท้จริง ไม่ใช่ของเธอ พวกเรามาช่วยคน กอบกู้โลก ช่วยคนพ้นการเกิดตาย พ้นจากทะเลแห่งความทุกข์ ถ้าเธอไม่จับสิ่งที่รู้ อกุศลกรรมสิบก็ไม่มีแล้ว มารเก้าก็ไม่มีแล้ว ไม่จับสิ่งที่รู้ มิจฉาแปดไม่มีแล้ว ไม่จับสิ่งที่รู้ อารมณ์เจ็ดไม่มีแล้ว ไม่จับสิ่งที่รู้ กิเลสหกไม่มีแล้ว ไม่จับสิ่งที่รู้ ขันธ์ห้าก็ว่างแล้ว ลักษณ์สี่ เช่น อัตลักษณ์ บุคคลลักษณ์ เวไนยลักษณ์ ชีวลักษณ์ ล้วนมีไม่มี ทั้งหมดสรุปรวบยอดกลับมาสะท้อนแสง กลับมาที่มีไม่มี อกุศลกรรมสิบกลายเป็นมีไม่มี มารเก้ากลายเป็นมีไม่มี มิจฉาแปดกลายเป็นมีไม่มี อารมณ์เจ็ดกลายเป็นมีไม่มี กิเลสหกกลายเป็นมีไม่มี ขันธ์ห้ากลายเป็นมีไม่มี ลักษณ์สี่กลายเป็นมีไม่มี ใจสาม ใจอดีต ใจปัจจุบัน และใจอนาคต กลายเป็นมีไม่มี แต่ถ้าจับก็มี ไม่จับก็ไม่มี อัตลักษณ์ ถ้าไม่จับก็เป็นอัตตาจริง ถ้าจับก็กลายเป็นอัตตายึดติด มีอัตตายึดติด มีดเพชฌฆาตก็ออกมา ดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจ ใต้ล่าเป็นส่วนรวม ก็คือไม่จับสิ่งที่รู้ ถ้าจับก็คือใต้ล่าเป็นส่วนตัว กลายเป็นของฉัน พวกเราก็จะเห็นแก่ตัว ลำเอียง ความโลภโกรธหลง ก็มารายงานตัวกับเธอทันที ไม่จับสิ่งที่รู้ เรียกว่า ตามปัจจัยไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนตามปัจจัย จะไม่ติดขัดกับสภาวะที่กีดขวาง พวกเราไปจับสิ่งที่รู้ จิตใจก็ปรากฏ จิตใจปรากฏก็จะมีฝ่ายตรงข้ามกัน ก็จะมีหินโม่ โม่อะไร โม่สภาวะที่จับสิ่งที่รู้ มันเป็นสิ่งที่จับไม่ได้ มันอยู่ข้างในสิ่งที่อัตตารับรู้ ล้วนคือวัตถุ เดิมทีวัตถุคือมีไม่มี วัตถุเดิมทีให้เธอใช้เป็นธรรมกาย แต่เธอไปจับมัน ก็คือกายที่รับกรรมสนอง ไม่จับมันก็ปรากฏเป็นธรรมกาย ปรากฏความว่างแท้แยบยลมีของเธอ ปรากฏรูปกายแยบยลและธรรมกายแยบยลของเธอ ไม่จับเรียกว่ากุญแจไร้ร่อง ถ้าเธอจับสิ่งที่รู้ บุญกุศลก็จะรั่วไหล กลายเป็นใจ มันเป็นผลกรรมสนอง เป็นผลกรรมสนองของชาติต่อไป เป็นคนคนหนึ่งที่มีสภาวะที่ดีและชั่ว เป็นคนหนึ่งที่ยึดติด เพราะเธอจับสิ่งที่รู้จึงปรากฏเป็นเช่นนี้ อนันตชาติมาทุกสิ่งทั้งปวง เปลี่ยนแปลงออกมาจากอัตตาจับสิ่งที่รู้ หรือไม่จับสิ่งที่รู้ ชาวโลกทั้งชายและหญิง ก็เปลี่ยนแปลงออกมาเป็นเช่นนี้ ดังนั้นพวกเราจับยึดสิ่งที่รู้ก็มีความโลภโกรธหลง คิดเพ้อเจ้อ แบ่งแยก ยึดติด ไม่จับสิ่งที่รู้ ก็มีมหาเมตตา มหากรุณา ปัญญา และบุญกุศล พวกเราบอกว่าทำไม่ได้ ไม่จับสิ่งที่รู้ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็ต้องฝึก ฝึกท่องเช้าและกลางคืนหนึ่งนาที ท่องฉันไม่จับสิ่งที่รู้ ท่องจนไม่จับสิ่งที่รู้ เมื่อไม่จับสิ่งที่รู้ก็สามารถตีแตกลงศพ ไม่มีน้ำเหลืองศพไหลอีก ไม่ฝังไม่เผาแล้ว ฟ้าดินจักรวาล ความจำรูปลักษณ์ทั้งปวง ความจำเสียงทั้งปวง ทั้งหมดอยู่ในญาณจดจำ เป็นรูปกายแยบยลและธรรมกายแยบยล สงบนิ่งไม่หวั่นไหว ตอบสนองและสลายได้อย่างเป็นธรรมชาติ ตอบสนองก็คือสลาย สลายก็คือตอบสนอง เงียบสงบบริสุทธิ์ตลอดเวลา บริสุทธิ์เงียบสงบตลอดเวลา มีธรรมกายไร้ขอบเขต แสงสว่างไร้ขอบเขต ชีวิตยาวนานไร้ขอบเขต ในฟ้าดินจักรวาลไม่ว่าเดินทางไปที่ไหน ล้วนมีธรรมกายของฉัน นั่นเรียกว่า สภาวะที่ไม่จับ ไม่จับสิ่งที่รู้ เพราะว่าทั้งโลกนี้ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทั้งปวงของคนและสัตว์ ล้วนจับสิ่งที่อัตตารับรู้ปรากฏออกมา ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันคือสภาวะดั้งเดิม สัจธรรมส่วนรวมของฟ้าดิน เป็นลักษณะแท้จริง ถ้าจับสิ่งที่รู้ สัจธรรมส่วนรวมก็ขาดสะบั้นลง กลายเป็นหลักการส่วนตัว จิตฟ้าสูญสิ้น โลกนี้กลายเป็นสิ่งที่ใจฉันต้องการ ดังนั้นต้องมาทำความเข้าใจทุกการกระทำของเธออยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ดำเนินการ การดำเนินนั้นคือการดำเนินงานที่จับสิ่งที่รู้ หรือการดำเนินงานที่ไม่จับสิ่งที่รู้ การเกิดใจเกิดความคิดของเธอก็มาจากจับสิ่งที่รู้มาดำเนินการ มีคำกล่าวหนึ่งว่า วางมีดลงก็กลายเป็นพุทธะ จะสำเร็จพุทธะได้อย่างไร เธอยังไม่วางมีดลง ยังถือมีดจะฆ่าคนอยู่ ยังพูดคำนินทา ใครถูกใครผิด ยังมีคู่ตรงกันข้าม ยังมีความโลภโกรธหลง ยังมีสว่างบ้าง ยังมีมืดบ้าง จับสิ่งที่รู้ อัตตาก็ใหญ่ขึ้น จับสิ่งที่รู้ ใจกับปากไม่ตรงกัน จับสิ่งที่รู้ จะสู้กันในที่สว่างและที่มืด จับสิ่งที่รู้ ก็จะมีต้นเหตุของกฎแห่งกรรม จับสิ่งที่รู้ ก็ตกสู่ลักษณะการตอบสนองของกฎแห่งกรรม จับสิ่งที่รู้ มันสำแดงร้ายกาจมาก ไม่จับสิ่งที่รู้ ก็จะมีแสงสว่างไร้ขอบเขต อายุยืนยาวไร้ขอบเขต โฉมหน้าแท้จริง ลักษณะแท้จริงแต่เดิมมา ทำไมเธอต้องนอนในโลงศพ ไปจับมา ทำไมเธอให้ไฟเผา ไปจับมา เธอมีชีวิตที่ดี ชีวิตที่ไม่ดี เหตุปัจจัยผลกรรมสนองของเธอ แต่ละคนไปเกิดแต่ละที่ แต่ละเผ่าพันธุ์ แต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ล้วนไปจับสิ่งที่รู้ มากลายเป็นลักษณะของผลกรรมสนอง ตอนนี้พวกเราเวียนว่ายอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ พวกเราต้องสะท้อนแสงกลับคืนมา ท่องไม่จับสิ่งที่รู้ ไม่จับสิ่งที่รู้ เรียกว่าการรู้ที่แยบยล การรู้ที่แยบยลเรียกว่าแสงสว่าง เรียกว่าไม่ทุกข์ ไม่กลัดกลุ้ม ไม่เสียใจ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ต่อสู้ ไม่แย่งชิง ไม่จับสิ่งที่รู้ คนทั้งโลกล้วนคือคนที่เธอเคารพ ล้วนคือเพื่อนที่ดีของเธอ ไม่จับสิ่งที่รู้ ก็กลับคืนสู่องค์เดิม แห่งจิตญาณตน ว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ แยบยลมีเรียกว่ามีไม่มี องค์เดิมเรียกว่าว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างก็คือองค์เดิมของเธอ แยบยลมีก็คือรูปกายที่แยบยล ธรรมกายที่แยบยลของเธอ ทุกคำพูดของข้าพเจ้า แฝงด้วยความหมายที่แท้จริง ไม่ได้โกหกพวกเรา เธอค่อยๆ คคิด ค่อยๆรู้แจ้ง พิจารณาดูว่าถูกหรือไม่ถูก จับไม่ได้ก็คือจับไม่ได้ ไม่จับสิ่งที่รู้ สิบทิศล้วนคือมิตรที่ดีของเธอ สิบทิศล้วนคือผู้มีพระคุณของเธอ สิบทิศล้วนคือคนที่เธอสำนึกคุณ นั่นเรียกว่าพุทธะ ทุกคนคือพุทธะ สิบทิศเสมอภาคกัน สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ข้าพเจ้าขอยอมรับผิดต่อทุกท่าน ก็คือไม่จับสิ่งที่รู้ ข้าพเจ้าขอวอนทุกท่านยกโทษและให้อภัยข้าพเจ้า ก็คือต้องการฝึกไม่จับสิ่งที่รู้ ทำเช่นนี้ทำให้มีพลัง สามารถขจัดอัตตายึดติดได้ สำนึกคุณและขอบคุณ